พร้อมดับเครื่องชน ตะวันฉายมั่นใจ ต้านแกร่งดาวิดประเดิมชัย kickboxing แรกใน ONE Championship ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ อันที่จริงแม้จะเป็นการเปิดซิงกติกา kickboxing กับ ONE แต่ตะวันฉายก็เคยผ่านประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ kickboxing ของรายการใหญ่ในประเทศจีนมาแล้วเมื่อ สาม ปีก่อน แต่ครั้งนั้นด้วยความที่ยังไม่เจนจัดในกติกา เลยทำให้เจ้าฉายาซ้ายดาราต้องตกเป็นฝ่ายปาชัยให้กับเจีย เอ้าฉี นักชกจากแดนมังกร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นทำเอาเจ้าตัวผิดหวังฝังใจจำไม่เคยลืมมาจนถึงวันนี้ และตะวันฉายพร้อมที่จะกลับมาลุยในถนนที่ตัวเองเคยผิดพลาดอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ต้องเผชิญหน้ากับดาวิด คีเรีย ผู้ถูกขนานนามว่าเป็นนักกีฬา kickboxing มากฝีมือ และประสบการณ์หนาจนหาตัวจับได้ยาก ด้วยดีกรีที่เคยกวาดแชมป์มาแล้วหลากหลายเวที ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ตะวันฉายรู้ตัวดีว่าไฟต์นี้อาจจะเป็นงานยากไม่แพ้ครั้งไหนๆ ดาวิดเป็นคู่ชกที่มีประสบการณ์ด้าน kickboxing มาอย่างยาวนานครับ และมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ยุโรปที่สำคัญเขามีอาวุธที่หนักมากครับ ไฟต์นี้ผมจะประมาทเขาไม่ได้เป็นอันขาด การที่ได้กลับมาชกในกติกา kickboxing อีกครั้งในรอบ สาม ปี ทำให้ตะวันฉายต้องเข้าค่ายซ้อมเป็นเวลานาน สอง เดือนเต็ม พร้อมกับเปิดตำราศึกษาสไตล์ของคู่ชกอย่างละเอียดยิบ เพื่อไขปริศนาจุดอ่อนที่ซ่อนเอาไว้ แต่จนถึงตอนนี้ตะวันฉายก็ยังไม่พบร่องรอยข้อด้อยของจอมดีเดือดจากจอร์เจียรายนี้ ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ผมซ้อมมานานกว่า สอง เดือนครับ ศึกษาสไตล์ของเขามาอย่างละเอียด แต่ผมก็แทบมองไม่เห็นจุดอ่อนของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเป็นนักชกที่แข็งแกร่งมากครับ และที่สำคัญต้องคอยระวังหมัดซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาด้วย ด้วยความที่ตัวเองห่างหายในกติกา kickboxing มาแรมปี ทำให้ตะวันฉายมองเกมออกว่ากำปั้นผู้มาเยือน ต้องวางแผนใส่เกียร์เดินหน้าเข้าหาเขาอย่างสุดกำลัง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเจ้าตัวก็พร้อมงัดอาวุธทั้งคลังแสง เพื่อเดินหน้าท้าแลกกับดาวิด ชนิดดับเครื่องชน และมั่นใจว่าการต่อสู้ไฟต์นี้จะจบลงแบบไม่ครบยกอย่างแน่นอน ไฟนี้ผมรับประกันความมันแบบไม่ครบยกแน่นอนครับ ไม่เขาก็เราจะต้องเป็นฝ่ายโดนน็อก เพราะผมคิดว่าเขาจะต้องเดินหน้าเข้าหาผมแน่ๆ ซึ่งผมก็จะงัดอาวุธทุกอย่างที่เตรียมมาเพื่อเข้าสู้ สำหรับไฟนี้ตัวผมเองก็พร้อมเดินหน้าชนอย่างเต็มที่ไม่มีหนีอยู่แล้วครับ แต่ก็อย่าไปน็อกเขา สี่สิบเก้า วิอีกแล้วกันครับ แฟนมวยเขารอดูกันเป็นเดือน แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ